ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเลือกตัวผู้ที่มีทรัพยากรเยอะ มีความสามารถในการหาทรัพยากรเยอะ ภาษามนุษย์คือบอกว่าเลือกตัวผู้หรือเลือกผู้ชายที่รวย
ยังไงคะ
ความรวยปัจจุบันของยุคเราเนี่ยเราจะโชว์เงินในธนาคาร โชว์การใช้ของแพงใช้ของแบรนด์เนมถูกไหม
ใช่ใช่ๆ
แต่ธรรมชาติเนี่ยความรวยคือความสามารถในการหาทรัพยากร
อืม
ทรัพยากรที่สำคัญในการมีชีวิตรอดคือเรื่องของอาหาร เรื่องของที่อยู่อาศัย ในธรรมชาติบางครั้งตัวผู้เวลาจีบตัวเมียก็จะเป็นลักษณะการที่หาผู้ทรัพยากรพวกนี้มา แต่เวลาเราพูดถึงความรวยบางคนจะมองว่าชอบผู้ชายเพราะความรวยมันเหมือนเป็นเรื่องของการใช้ตรรกะ ไม่ได้ใช้ความรู้สึกไม่ได้ใช้อะไรต่างๆ แต่ถ้าเรามองกลับไปที่สมองเนี่ยสมองส่วนคิดกับส่วนอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแยกกันขนาดนั้น
อืม
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
การเลือกคู่ครองถือเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของมนุษย์ครั้งหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าหลายคนสงสัยไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรพิจารณา มนุษย์เราจะเลือกคู่จากอะไร วันนี้รายการ Human-ศาสตร์จะพาทุกคนไปหาคำตอบค่ะ ว่าในเชิงชีววิทยามันสามารถอธิบายอย่างไรได้บ้าง อยู่กับปลายฝน-ภัทรสุดาค่ะ
ครับแล้วผมหมอเอ้วนะครับนายแพทย์ชัชพล เกียรติขจรธาดาครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอเอล
สวัสดีครับน้องปลาย
episode ที่แล้วค่ะเราพูดคุยกันถึงเรื่องทำไมผู้ชายถึงชอบส่วนเว้าส่วนโค้งของผู้หญิงเนาะซึ่งก็เป็นหนึ่งใน Mate Selection ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Mate Selection เนี่ยมันคืออะไรคะพี่หมอเอล
ก็จริงๆมันเป็นคำภาษาอังกฤษธรรมดาแปลว่าการเลือกคู่ซึ่งพฤติกรรมการเลือกคู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่มนุษย์แต่พบได้ในสัตว์มากมายจำนวนมากที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ
ค่ะ
ก็คือธรรมชาติง่ายๆคืออย่างนี้ปกติเนี่ยการสืบพันธุ์เนี่ยหรือการผสมพันธุ์ในสัตว์เนี่ย ต้องเรียกว่ามัน มีราคาที่ต้องจ่ายหมายถึงว่ามันเสียพลังงานเสียเวลา
อืม
แล้วบางครั้งระหว่างผสมพันธุ์อาจจะมีความเสี่ยงที่จะโดนผู้ล่ากินหรือว่าบางครั้งมีความเสี่ยงที่จะติดโรคที่เกิดจากการสืบพันธุ์การผสมพันธุ์ทั้งหลายแหละเวลาจะทำอะไรที่มันมีต้นทุนไปเนี่ยมันจะต้องดูว่ามันกำไรแค่ไหนในทางชีววิทยานะมันก็คือตัวผู้เนี่ยก็ต้องพยายามจะเลือกตัวเมียที่มีโอกาสส่งต่อพันธุกรรมมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ทางชีววิทยาเนี่ยสุดท้ายเนี่ย end result หรือว่าผลลัพธ์สุดท้ายเราต้องการเป็นการส่งต่อพันธุกรรม ถ้าลักษณะไหนที่ช่วยตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ถูกคัดเลือกมาอันนี้ตาม
ค่ะ ค่ะ
natural selection เนาะ แล้วก็ตัวเมียก็ต้องเลือกตัวผู้เหมือนกันก็ต้องเลือกตัวผู้ว่าตัวผู้ตัวไหนเหมาะที่จะผสมพันธุ์ด้วยหรือว่าเลือกมาเป็นพ่อของลูก
ค่ะ
เวลาพูดถึงการเลือกคู่เนี่ยจริงๆมันดูภาพรวมทั้งหมดมันก็จะดูทั้งลักษณะภายนอกที่เราเคยคุยกันไปใน2 episode ที่แล้วใช่ไหมมีเรื่องของความสวยความหล่อเราก็บอกมันสะท้อนเรื่องของสุขภาพ
อืม ค่ะ
เรื่องของโภชนาการเรื่องของการมีส่วนโค้งส่วนเว้าเนี่ยก็สุดท้ายถ้าเราถามว่าทำไมทำไมทำไมย้อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลับไปที่เรื่องของสุขภาพเรื่องของโภชนาการเรื่องของความสามารถในการส่งต่อพันธุกรรมอันนี้ก็เหมือนกันในสัตว์ลักษณะอื่นๆแล้วก็จะมีเรื่องของอย่างที่บอกมีเรื่องลักษณะภายนอกมีเรื่องของพฤติกรรม ต่างๆเนี่ยก็จะสะท้อนด้วยว่ามันเหมาะกับการเป็นคู่ของเราไหมที่จะส่งต่อพันธุกรรมเพิ่มโอกาสส่งต่อพันธุกรรมไหม
อืม
ถ้าเป็นมนุษย์ก็จะไปสะท้อนไปที่เรื่องของ แฟชั่นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ย
ค่ะ
หลายครั้งเนี่ยก็อาจสามารถอธิบายด้วยเรื่องของชีววิทยาได้ อธิบายผ่านทฤษฎีวิวัฒนาการได้
งั้นเราเริ่มที่กายภาพเลยไหมคะลักษณะภายนอก
ได้ ได้ได้
สำหรับปายถ้าเป็นสามัญชนนะคะการเลือกคู่เนี่ยก็ต้องเป็นอะไรที่ดึงดูดทางเพศเนาะก็คือความเซ็กซี่ต่างๆนานาแต่ว่าความเซ็กซี่พูดไปมันก็กว้างนิดนึงค่ะพี่หมอเอลทั้งแบบว่าเอ้ยเสียงเซ็กซี่ท่าทางเซ็กซี่หรือว่าหน้าตารูปร่างผิวพรรณที่ชวนรู้สึกว่าอ๋อคนนี้เซ็กซี่มากๆมันกว้างขนาดเนี้ยค่ะในทางชีววิทยามันสามารถอธิบายยังไงได้บ้างคะ
ใช่ พี่คิดว่าจริงๆเรื่องเวลาพูดถึงว่าลักษณะที่ผู้หญิงเลือกผู้ชายหรือผู้ชายชอบผู้หญิงเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยที่ดูรายการหรือคนทั่วไปเนี่ยพอจะมีไอเดียอยู่แล้วแล้วมันมีเยอะมาก
ค่ะ
เราลองมา list กันทีละอย่างดีไหมน้องไปอาจจะลองนึกดูว่าเริ่มจากผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหนหรือผู้หญิงชอบผู้ชายแบบไหนก็ลองไล่มาทีละอันแล้วพี่จะลองดูว่ามันมีคำอธิบายไหมทีนี้ต้องบอกก่อนว่าพวกนี้มันไม่ได้ว่าทุกอย่างสามารถอธิบายได้
อืม
ไม่ใช่ทุกอย่างที่มีการวิจัยที่รองรับแล้วบางครั้งมันเป็นสมมติฐานเพียงแต่ว่าพี่อยากให้เห็นกระบวนการคิดจากทฤษฎีวิวัฒนาการที่เราคุยกันไปใน
อืม ค่ะ
episode แรกๆบอกว่าทฤษฎีวิวัฒนาการนะมันสำคัญมากกับวิชาชีววิทยาเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นชัดมากขึ้น เอางี้เราลองมาไล่กันดูไปทีละลักษณะแล้วเดี๋ยวพี่จะลองดูซิว่ามันมีคำอธิบายไหมเขาพูดกันว่ายังไงกันบ้าง
ได้ค่ะ ได้เริ่มจากผู้หญิงแล้วกันเนาะว่าแบบเอ้ยผู้หญิงเนี่ยจะดึงดูดผู้ชายอย่างไรบ้างก็คงจะเป็นหน้าที่แบบสมบูรณ์แบบอะหุ่นดีมีน้ำมีนวลอะไรประมาณนี้ค่ะ
ได้ อันนี้เราคุยกันไปแล้วใน 2 episode ที่แล้ว
ใช่แล้วก็ มีเสียงที่แบบอ่อนหวานเสียงใสน่าฟังค่ะแล้วก็แต่งตัวดูดีมีรสนิยมอันนี้ได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
ค่ะ
<laughs> list มาเลยเดี๋ยวพี่จะค่อยๆลองอธิบายดู
แล้วก็ท่าทางบางอย่างที่แบบมีความมั่นใจบุคลิกบางอย่างที่แบบว่าเอ้ยดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบ การทัดหูหรือว่าการแบบกัดปากริมฝีปากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถดึงดูดแบบเพศตรงข้ามได้ที่เราเห็นในหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอเค ได้การเลือกคู่เนี่ยในธรรมชาติเนี่ยสัตว์มันจะใช้สัญชาตญาณเนี่ยค่อนข้างมาก
อืม อืม
แต่มนุษย์เนี่ยจะมีความต่างนิดนึงก็คือเราเนี่ยมีความสามารถในการเรียนรู้ที่สูงกว่าสัตว์อื่นๆดังนั้นเนี่ยมันจะมี
อืม ค่ะ
part หนึ่งที่เป็นส่วนของสัญชาตญาณแต่มันจะมีการผสมของวัฒนธรรมการเรียนรู้การใช้ตรรกะเนี่ยเข้าไปด้วยนะ โอเคมาเริ่มจากผิวพรรณก่อนก็ได้คืองี้วิธีคิดก็คือเราต้องจินตนาการไม่ใช่เป็นโลกทุกวันนี้นะเราจินตนาการว่าพฤติกรรมพวกนี้มันเกิดขึ้นมากับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโฮโมเซเปียน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโฮโมเซเปียนจะเกิดมาประมาณ 200,000 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ไอ้สังคมแบบที่เราใช้ทุกวันนี้มันเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่มาก ดังนั้นเวลาจะเข้าใจพฤติกรรมพวกนี้ต้องจินตนาการว่าในโลกประมาณ 200,000 ปีที่แล้วที่มนุษย์ยังอยู่เป็นลักษณะเป็นเผ่าอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันช่วยยังไง
ค่ะ
โอเคในแง่ของผิวพรรณก่อนอย่างแรกสุดก็คือผู้ชายเวลาชอบผู้หญิงก็จะชอบผู้หญิงที่มันผิวมีน้ำมีนวลผิวสวยใสใช่ไหมผิวเรียบผิวละเอียดต่างๆซึ่งพวกนี้เอาจะสัมพันธ์กับเรื่องของโภชนาการมาก
อา
ถูกไหมเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีอาหารไม่ได้หาง่ายๆอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้เนี่ยเรารู้จักอาหารเรารู้จักโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเรารู้จักวิตามินเราพยายามที่จะกินอาหารต่างๆอาหารที่เตรียมมาก็จะมีความพร้อม
โอเคค่ะ ค่ะ
สมัยล่าสัตว์หาของป่าเนี่ยต้องบอกว่าอาหารมันหากินตามธรรมชาติมีอะไรให้ต้องกินแบบนั้น
ค่ะ
เราไม่มีทางเลือกเราต้องหาใหม่ทุกมื้อถูกป่ะ
ค่ะ
บางครั้งก็ไม่ได้แปลว่าจะหาได้ทุกมื้อทีนี้การที่บอกโภชนาการที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะสะท้อนมาที่ผิวหนัง ผิวมันจะไม่สวยก็คือผิวมันขาดสารอาหารเนี่ยอันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเนาะหรือว่าเป็นเรื่องของการมีเรื่องของภูมิคุ้มกันเรื่องของเชื้อโรคต่างๆคนที่ติดเชื้อมีโรคในร่างกายเนี่ยผิวก็จะมีลักษณะบางครั้งปุปะมี
อืม ค่ะ
หนองมี รอยแผลอะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็เป็นเรื่องของวัย
ค่ะ
ผิวหนังที่ค่อนข้างแบบว่าเต่งตึงสวยใสก็จะเป็นสะท้อนวัยเจริญพันธุ์
โอเค จริง ค่ะ
เมื่อข้ามเลยวัยเจริญพันธุ์ไปแล้วคือหมดประจำเดือนเนี่ยผิวก็จะเปลี่ยนไปเพราะร่างกายฮอร์โมนก็จะเปลี่ยน
อืม
อันนี้ผู้ชายก็จะมองพวกเหล่านี้จะเห็นว่าสะท้อนกลับไปที่เรื่องของโภชนาการ
ค่ะ
เรื่องของพันธุกรรมเรื่องของความสามารถในการที่จะส่งต่อพันธุกรรม
เอ๊ะแล้วถ้าแบบเรื่องเสียงใสเสียงเพราะร้องเพลงเพราะอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบดึงดูดเพศตรงข้าม
โอเค ใช่ เวลาเราพูดถึงผู้หญิงเสียงเพราะเนี่ยเราก็จะนึกภาพที่ลักษณะเสียงอ่อนเสียงหวานเสียงเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าผู้ชายเสียงหล่อก็จะเป็นแนวแบบ
เสียงทุ้ม
เสียงทุ้มเสียงนุ่มลึกแบบเฮียวิทอย่างเงี้ยแบบสวัสดีครับอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีลักษณะต่างกันซึ่งเสียงที่ต่างกันเนี้ยมันสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศของผู้ชายหรือผู้หญิง
ดูแมนๆอาใช่ <chuckles> ค่ะ อืม
โดยที่มันจะมีผลกับกล่องเสียงนะถ้าเป็นฮอร์โมนเพศผู้หญิงมันจะทำให้มีลักษณะเสียงที่เป็นแบบเสียงผู้หญิง
ค่ะ อืม
อันนี้คือเหตุผลว่าทำไม อย่างนักร้องถ้าเคยได้ยินนักร้องสมัยโบราณของอิตาลีบางครั้งจะมีการเหมือนกับทำหมันก่อนคือเพื่อให้เสียงเนี่ยเสียงเล็กเสียงสูงเนี่ยไปเรื่อยๆแม้กระทั่งจนอายุมากขึ้นแล้วเข้าวัยรุ่นแล้วเสียงก็ไม่เปลี่ยน
ฮะ โอ
ไม่ให้เสียงแตก
้ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนนะทีนี้ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเราเคยคุยกันไปว่าเวลาการเลือกคู่บางครั้งเนี่ยเราจะเลือกสิ่งลักษณะที่เด่นของแต่ละเพศที่เรียกว่า sexual dimorphism ถ้าใครนึกไม่ออกเราไปฟัง
ค่ะ
episode เรื่องทำไมคนสวยถึงสวยทำไมคนหล่อถึงหล่อจริงๆก็คือหลักการเดียวกันมันสะท้อนฮอร์โมนเพศว่าฮอร์โมนเพศเด่นแค่ไหน
ใช่ใช่ค่ะ แล้วถ้าอย่างแต่งตัวสวยการมีรสนิยมที่ดีอะไรต่างๆ
โอเค เรื่องของแฟชั่นเรื่องของการแต่งตัวต่างๆมันจริงๆมันสะท้อนเหมือนกันวัฒนธรรมที่เรา สร้างขึ้นมาที่มนุษย์ทำขึ้นมาหลายครั้งเนี่ยไม่ทั้งหมดนะแต่ว่าถ้าเราคิดดูเนี่ยจะมีเยอะมากเลยที่มันเหมือนเป็นการ enhance หรือเป็นการเสริม ลักษณะที่ธรรมชาติเนี่ย สร้างไว้อยู่แล้วตัวอย่างเช่น ปกติเวลาเราพูดถึงผู้ชายที่แบบดูเซ็กซี่หุ่นแมนๆเราจะนึกถึงคนที่มีช่วงบนที่ค่อนข้างกว้างถูกไหมไหล่กว้างหน้า
ใช่ ค่ะซิกแพ็ก
อกผึ่งผายก็จะค่อลงมาไม่มีพุงไม่มีอะไรทั้งหลายแหละเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำ
ค่ะ
เวลาเราทำเป็นแฟชั่นขึ้นมาชุดผู้ชายก็มีลักษณะที่พยายามที่จะ enhance หรือเสริมตรงนั้นขึ้นไป เช่นชุดสูทชุดอะไรที่มันดูลักษณะทางแมนๆดูแบบเป็นความเป็นผู้นำเนี่ยสูทก็จะมีการเสริมไหล่ถูกไหม
อ๋อ
จะมีการติดกระดุมให้ดูแบบมีการตรงนี้มันดูกระชับ
ค่ะ
แถวช่วงเอวหรือถ้าเป็นพวกโดยเฉพาะสาขาอาชีพที่ค่อนข้างเน้นเรื่องของอะไรที่เป็นแมนๆอย่างทหาร
ค่ะ
ยูนิฟอร์มก็จะมีความเป็นแบบมีจะเสริมลักษณะแบบนั้นมีอินทนูมีอะไรต่างๆนึกภาพออกไหม
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นในแง่ของผู้หญิงเนี่ยปกติผู้ชายเวลาเลือกผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของผู้ชายบางครั้งก็จะชอบผู้หญิงที่ดูขายาว
อาใช่ๆๆ
ขาเรียวยาวนะ ขาเรียวมันจะทำให้ดูยาว ความขายาวของผู้หญิงเนี่ยมันสะท้อนเรื่องของโภชนาการก่อนที่จะเข้าวัยเจริญพันธุ์ด้วยหมายถึงว่าถ้า เด็กผู้หญิง ขาดอาหารตั้งแต่เด็กเนี่ยช่วงขาเนี่ยจะค่อนข้างสั้น
อ๋อเหรอคะ
อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นแฟชั่นหลายครั้งเนี่ยก็จะเป็นการแฟชั่นที่เน้นให้เห็นความ
ขาเรียว
ขายาวเรียวอาจจะเป็นเรื่องของกระโปรงสั้น
อืม
กางเกงสั้นหรือถ้าเป็นชุดบางครั้งก็จะเป็นชุดที่มันมีลักษณะการรัดรูปมันก็จะมีสมัยก่อนจะมีกางเกงดิสโก้ กางเกงพวกเรียวตาดสำหรับออกกำลังกายอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้ดูรู้สึกว่านี่มันคือเซ็กซี่มากขึ้น
ค่ะ ก็คือ Supermodel ต่างๆที่อยู่บนเวทีก็ขายาว
ใช่มันก็จะสไตล์นั้นมันเป็นลักษณะที่แบบค่อนข้างเกินจริงนิดนึง
มากๆค่ะ ค่ะ
คอผู้ชายผู้หญิงก็จะต่างกันเป็นลักษณะที่ต่างกันคอผู้ชายมันจะเหมือนกับพวก
อืม
อย่างนักมวยที่แบบแข็งแรงอ่ะเนี่ยคอมันจะสั้นๆตันๆมันจะดูหนาๆตรงนี้มันจะหนาผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นแบบแนวฮอร์โมนผู้หญิงเยอะๆเป็นผู้หญิงมากๆแฟชั่นมากๆเนี่ย
ค่ะ
นางแบบมากๆก็จะเป็นแนวคอยาว
ใช่ๆ
ซึ่งบางครั้งมันก็จะมันสะท้อนไปในวัฒนธรรมอื่นเช่นอย่างวัฒนธรรมอย่างกะเหรี่ยงคอยาวหรือชาวเขาที่มีการทำให้คอยาวเนี่ย
อืม
ก็เป็นการ enhance เอาวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาเสริมลักษณะตรงนั้นให้มันเด่นขึ้นซึ่งถ้าเราเคยคุยถ้าจำได้ตอนที่เราคุยเรื่อง sexual selection เนี่ยพี่เคยพูดถึงประโยคนึงไว้ว่าการคัดเลือกทางเพศเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งของการวิวัฒนาการเนี่ย มันมักจะไปเรื่อยๆจนเวอร์ไปนิดนึง จำได้ไหมตัวอย่างคลาสสิกคือหางของนกยูงที่มันจะเวอร์มีตาเยอะๆดูใหญ่ๆซึ่งมันไม่ดีในแง่ของการเอาตัวรอด
ค่ะๆ สวย ค่ะ
เพราะผู้ล่าเนี่ยเห็นง่ายสิงโตเห็นง่ายเสือเห็นง่าย ถูกไหมแต่ว่า
ใช่ๆ
sexual selection มีแนวโน้มที่จะเขาเรียกว่ามันเกินจริงไปนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันวัฒนธรรมบางครั้งมัน push สิ่งที่เราพยายามจะเสริมเราต้องการขายาวมากๆเราใช้แอปยืดขาจนกระทั่งมันดูเกินจริง
อ๋อใช่ค่ะ
ถูกไหม เรื่องของคอที่อย่างที่ว่าไปก็คือคอยาวจนเกินจริง เรื่องของผิวที่มันเนียนมากเราก็รีทัชจนกระทั่งแบบผิวที่เราเห็นตามป้ายโฆษณามันดู
สวย
เนียนเกินมนุษย์
อาๆ
ทั่วไปธรรมดาใช่ไหม
เห็นภาพค่ะ
และอย่างที่บอกอย่างสูทเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนกัน enhance เข้าไปก็คือไม่มีใครหรอกที่จะมีแบบโหไหล่ที่มันใหญ่แบบเหมือนที่ใส่สูทแต่เราก็เสริมไหล่กันเข้าไป
แล้วถ้าเป็นแบบลักษณะท่าทางในการที่จะดึงดูดทางเพศล่ะคะ
ได้ก็คราวนี้เรามาเรื่องของพวกพฤติกรรมท่าทางได้อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างชัดเจนเวลาเดินรันเวย์พูดเมื่อกี้มีน้องปลายพูดถึงเรื่องของนายแบบนางแบบเดินบนรันเวย์
ค่ะ
นายแบบเวลาเดินบนรันเวย์เนี่ย เขาเดินท่าเขาจะเป็นลักษณะแบบไหน
ก็จะดูตรงเนาะหลังตรงไหล่ผายใช่ไหม
แขนมันจะกางนิดๆนะเดินดูมั่นใจมั่นใจ่
ใชๆๆแล้วก็แบบหน้าเชิดอย่างเงี้ยค่ะมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผู้หญิงการเดินจะแบบแนว
ก็จะใส่ส้นสูงเลยค่ะเพื่อให้ดูขายาวขึ้นแล้วก็แบบเดินๆๆแบบ เหมือนแบบ นางฟ้าลอยมา
ถ้าเดินเนี่ยมันจะต่างไปผู้ชายเวลาเดินขามันจะถ่างๆนิดนึง
อาใช่ผู้หญิงจะเออใช่ๆๆใช่ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยเดินเป็นเส้นตรง แล้วเวลาเดินเป็นเท้าเป็นเส้นตรงเนี่ยมันสะโพกมันจะดูเหมือนกับ มีการขยับ
ขยับไปเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้น
ครับ ยักซ้ายยักขวา ใช่ อันเนี้ยทีนี้ถ้าเราไปดูวัฒนธรรมการจีบสมัยก่อนของหลายๆหลายๆวัฒนธรรมในประวัติศาสตร์นะเราจะเห็นว่า
อืม
หนึ่งในการจีบกันหรือว่าในการเลือกคู่มันจะมีเรื่องของการเต้นรำ แล้วลักษณะการเต้นรำของผู้ชายผู้หญิงก็จะต่างกัน ของผู้ชายมันจะเป็นลักษณะแนวที่เต้นที่โชว์ความแข็งแรง ความพร้อมเพรียงมันจะดูพรึบพรับพรึบพรับดู strong ดูอะไร
อาโอเคใช่ๆ
ของผู้หญิงมันจะเน้นเรื่องของความอ่อนช้อย
พริ้วพริ้วไหว
ถ้าไม่ช้าแบบอ่อนช้อยเป็นแบบเร็วก็จะโชว์เรื่องของความ เขาเรียก flexibility อ่ะความยืดหยุ่นของร่างกาย
อืม
เพราะว่าลักษณะเหล่านี้มันสะท้อนวัย คือตอนที่เด็กนึกภาพบอกว่าผู้หญิงตอนที่อายุน้อย จริงๆทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละ แต่ว่าผู้หญิงตอนที่อายุน้อยจะมี flexibility เนี่ยสูงกว่า พออายุมากขึ้นเนี่ยความอ่อนตัวเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อย
ค่ะ อืมความเคลื่อนไหวก็อาจจะช้าลง
ๆมันจะดูท่าที่จะไม่ดูอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้วัฒนธรรมการเต้นอะไรมันจะพยายามสะท้อนลักษณะเหล่านี้ออกมาเอามาโชว์
ค่ะ
แล้วจะมีลักษณะของอย่างที่น้องปลายพูดเมื่อกี้เรื่องของการส่ายสะโพกยักย้ายส่ายสะโพกมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นของแบบอียิปต์หรือตะวันออกกลางที่มี belly dance ที่เขาจะแบบมีกระดิ่งแล้วก็มีส่ายสะโพกมีส่ายพุงอะไรประมาณนี้มันจะโชว์เรื่องนี้
ค่ะ
หรืออย่างวัฒนธรรมแคมารูนที่เคยสารคดีเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะของการเต้นที่เป็นการส่ายสะโพก
อืม
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะก่อนส่ายสะโพกก่อนที่จะเต้นเนี่ยเขาจะมีการยัดเหมือนกับเป็นยัดผ้าเข้าไปที่สะโพกให้สะโพกเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นอีก
อืม ค่ะ
พวกนี้มันจะเห็นว่ามันเหมือนการ enhance จากการเสริมจากธรรมชาติในขึ้นไปอีกนิดนึงแล้ววัฒนธรรมการเต้นที่ออกมาเนี่ยจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย
อืมๆๆ
K-pop มันก็ยังมีลักษณะคล้ายๆกัน
อ๋อ มันเหมือนกับว่าวัฒนธรรมอะมันทำให้มันไปเสริมสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่แล้วให้แบบดูดีดูแบบดึงดูดมากขึ้นไปอีก
ใช่ จุด เริ่มต้นมาจากการที่ผู้ชายชอบแบบนี้ผู้หญิงแบบนี้แล้ววัฒนธรรมเนี่ยเสริมเข้าไป
เสริมเข้าไปอืม
หรืออย่างการ make up เนี่ยของผู้หญิงเนี่ยเวลา make up เราต้องการทำยังไงต้องการให้หน้าปุบปะ make up ให้หน้ามันดูแบบมีหนองไหลมีอะไรไหม
ค่ะ
คำตอบเราไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ๆ
เราต้อง make up ให้หน้าดูแบบอ่อนเยาว์ผิวเนียนสวย
สวย อืม
ทำมีทา blush on ให้แก้มมันดูแดงๆเพราะอะไรมันสะท้อนสุขภาพ
ค่ะ
การทาปากแดงเนี่ยส่วนหนึ่งก็สะท้อนสุขภาพเพราะอะไรเพราะว่ามันตรงข้ามกับลักษณะของคนที่ป่วยเป็นโรคหรือขาดสารอาหาร
อื
คนที่ขาดสารอาหารสมมตินึกถึงโลกยุคโบราณเนี่ยนะผมมันจะไม่ยาวสลวยจริงๆยุคปัจจุบันเหมือนกันสมมติขาดสารอาหารเนี่ยผมบางครั้งเนี่ยมันจะดูกรอบ ผมแห้งกรอบบางครั้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเป็นสีแบบเหมือนสีทองแดงอะไรประมาณนี้
ค่ะค่ะ
ผิวอย่างคนเป็นป่วยเป็นโรคบางครั้งก็จะซีดหรือว่าเหลืองมันสะท้อนออกมาพวกนี้ได้ดังนั้นลักษณะเหล่านี้คือลักษณะที่อย่างที่บอกก็คือเราพยายามที่จะวัฒนธรรมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยการแต่งตัวการเมคอัพต่างๆเนี่ยพยายามที่จะเสริมสิ่งที่ธรรมชาติให้มาอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ถ้าเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะคืออย่างนี้ในธรรมชาติเนี่ยการเลือกคู่เราพูดถึง mate selection เนี่ยอย่างที่ว่าไปเราจะสุดท้ายเนี่ยมันจะมีผู้ชายจะเลือกหลายๆอย่างลักษณะที่สะท้อนของสุขภาพเรื่องของความสามารถในการเจริญพันธุ์อะไรต่างๆผู้หญิงเนี่ยเวลาเลือกตัวผู้เนี่ยอันนี้หมายถึงไม่เฉพาะมนุษย์นะพูดถึงในสัตว์หลายชนิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการเลือกคล้ายๆการเลือกคุณภาพของยีนว่าตัวผู้แข็งแรงไหมก็จะเลือกของ ร่างกายที่ดูแข็งแรงมีกล้ามเนื้อฮอร์โมนเพศเยอะอย่างที่คุยกันไป
อืม
แต่ว่าในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเลือกตัวผู้ที่มีทรัพยากรเยอะมีความสามารถในการหาทรัพยากรเยอะภาษามนุษย์คือบอกว่าเลือกตัวผู้หรือเลือกผู้ชายที่รวย
อืม
อันนี้เป็นในธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีแค่นิดหน่อยนะแต่มีสัตว์จำนวนมากที่เลือกแบบนี้หรือแม้แต่นกเนี่ยก็จะเลือกนกเนี่ย ก็จะเลือกตัวผู้ที่โชว์ความสามารถในการหาทรัพยากร
พูดง่ายๆก็คือว่าความร่ำรวยก็สามารถอธิบายได้ผ่านวิวัฒนาการด้วยเหรอคะ
ใช่ทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายรวย
อาโอเค
อธิบายได้ แล้วมันอธิบายทำไมตัวเมียถึงชอบตัวผู้ที่รวยด้วยคือไม่ใช่เพราะมนุษย์คืออย่างนี้เอามองแค่สัตว์ก่อนนะ
ค่ะ
ตัวเมียเนี่ยชนิดไหนบ้างที่จะเลือกตัวผู้ที่มีความสามารถในการหาทรัพยากร คำตอบก็คือว่าในธรรมชาติเนี่ยมีตัวเมียบางตัวเนี่ยบางของสัตว์บางชนิดจะไม่สนเลยว่าตัวผู้จะหาอาหารเก่งไหมหาที่อยู่ที่อาศัยเก่งไหมเพราะอะไรเพราะตัวเมียสามารถจะเลี้ยงลูกได้ตัวเอง
ค่ะ อืม
คือลูกที่เกิดมาเนี่ยมีความสามารถที่จะดูแลตัวเองสูงมาก
ค่ะ
แล้วตัวเมียสามารถเลี้ยงลูกด้วยตัวเมียได้
ค่ะ
ด้วยตัวเดียวเป็น single mom ได้อย่างอูรังอูตัง
เฮ้ย
อูรังอูตังเนี่ยมันไม่แคร์ตัวผู้ว่าตัวผู้รวยหรือไม่รวย
เลิศมาก
เพราะว่าฉันดูแลลูกฉันได้
ค่ะ
แต่ชิมแปนซีจะเวลาเลือกตัวผู้เนี่ยจะเลือกความรวยด้วย
อื
ทีนี้ความรวยในคำของเราในปัจจุบันเนี่ยกับความรวยของมนุษย์เมื่อ
ม
200,000 ปีที่แล้วหรือความรวยในธรรมชาติจะต่างกัน
ยังไงคะ
ความรวยปัจจุบันของยุคเราเนี่ยเราจะโชว์เงินในธนาคารโชว์การใช้ของแพงใช้ของแบรนด์เนมถูกป่ะ
ใช่ๆๆ
เราโชว์บ้านหลังใหญ่ เพราะว่าสังคมมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาอาหารมาแล้วก็เก็บในตู้เย็นได้ซื้อของสมบัติใส่ธนาคารได้ทั้งหลายแหละแต่ธรรมชาติเนี่ยความรวยคือความสามารถในการหาทรัพยากร
ค่ะ ค่ะ อืม
ทรัพยากรที่สำคัญในการมีชีวิตรอดคือเรื่องของอาหาร เรื่องของที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยต้องปลอดภัยต้องอยู่ในที่ที่
ค่ะ
ไม่ถูกผู้ล่าเห็นได้ง่ายอะไรทั้งหลายแหละ
ค่ะ
ซึ่งตัวผู้เนี่ยหลายครั้งจะต้องเป็นคนที่ให้พวกนี้มา ดังนั้นในธรรมชาติเนี่ยตัวเมียก็จะมีการเลือกตัวผู้ที่ยอมแชร์อาหาร
อืม
หาอาหารเก่งหรือว่าโชว์ว่าเอาอาหารมาให้
ค่ะ
ในธรรมชาติบางครั้งตัวผู้เวลาจีบตัวเมียก็จะเป็นลักษณะการที่หาผู้ทรัพยากรพวกนี้มา
ค่ะ
ตัวอย่างที่พี่เคยเขียนในหนังสือเนี่ยขอเอามาเล่าซ้ำอีกทีก็อย่างชิมแปนซีเนี่ยบางครั้งเวลาจีบตัวเมียมันจะไปล่า สัตว์พวกลูกกวางหมูป่าเนี่ยมาแล้วก็เอาเนื้อพวกนี้มาให้ตัวเมีย
อืม
เป็นการจีบเพื่อเป็นการโชว์เพื่อจะขอแบบขอผสมพันธุ์อะไรประมาณนี้
โอ
หรืออย่างตัวอย่างที่อย่างนึงที่พี่ชอบมากคือเรื่องของนกเพนกวิน
้ ยังไงคะ
เพนกวินอเดลี่ที่อยู่ทางขั้วโลกใต้ปกติเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเพนกวินในเวลาจับคู่กันเนี่ยมันจะมีลูกเสร็จไหมมันจะต้องมาสร้างบ้านทีนี้
ค่ะ
ด้วยภูมิประเทศมันจะเป็นลักษณะเป็นโคลน มันวางไข่ลำบากวิธีวางไข่มันต้องเอาหินมากองกองกองสร้างบ้านแล้วค่อยวางไข่ ไปบนกองหินนั้น
ค่ะๆ
หินนั้นมันหายากในสิ่งแวดล้อมนั้นดังนั้นเวลาตัวผู้จะจีบตัวเมียมันจะเอาหินเนี่ยมาให้ตัวเมีย มันก็คือเหมือนกับการที่เราให้ของที่มีค่าหรือของจำเป็นกับตัวเมีย
อืม
เราจะกลับมาที่มนุษย์มนุษย์เราทำอะไรมนุษย์เนี่ยเราจะลักษณะของการที่ คือเราพอมีการสะสมมากขึ้นเราค่อนข้างต่างจากสัตว์ความร่ำรวยของมนุษย์เนี่ยจะไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารกับเรื่องพวกนี้เราก็จะโชว์เรื่องของบ้านขนาดใหญ่
ค่ะ รถ
รถถูกรถแพงเนี่ยมันทำฟังก์ชันได้เหมือนกัน
อืม
มันถ้าไม่ต่างกันมากมันคือหน้าที่ของมันคือ นำเราจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งจาก A ไป B
ค่ะ
ถูกไหมรถที่แพงกว่าร้อยเท่าพันเท่าเนี่ยมันไม่จำเป็น
อืม
บางคนเดี๋ยวใช้คำว่ารวยอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยถึงจะซื้อของพวกนี้มาใช้แต่ไม่ใช่อันนี้คือลักษณะที่เขาเรียกว่าที่เราเคยคุยไปตอนนึงก็คือที่เรียกว่าเป็น
ใช่
handicap hypothesis คือการที่คุณซื้อของที่แพงมากแต่ฟังก์ชันไม่เยอะเนี่ย มันเท่ากับบ่งว่าฉันมีเงินเยอะจนกระทั่งฉันไม่ต้องแคร์
อะไรเลยเออจริง
ขนหน้าแข้งไม่ร่วง
จริง
นี่คือพฤติกรรมที่เป็นลักษณะที่เป็นการโอ้อวดมันเป็นการที่แบบว่าโชว์เหนือ ซึ่งลักษณะเดียวกันที่
ยกยูง
นกยูงเนี่ย โชว์หางที่มันอู้ฟู่มากซึ่งหางที่อู้ฟู่มากเนี่ยไม่ดีกับการอยู่รอดของมันแต่มันโชว์ว่าฉันทำได้ร่างกายฉันภูมิคุ้มกันของฉันทนฮอร์โมนเพศชายที่สูงที่สามารถสร้างหางที่สวยงามได้
ค่ะ อืม โอ้
มันคือพฤติกรรมโอ้อวดซึ่งจะพบในการเลือกคู่
ถ้าพูดถึงเรื่องพฤติกรรมค่ะว่าแบบบางคนชอบผู้ชายใจดีบางคนชอบผู้ชายสุขุมบางคนชอบผู้ชายร้องเพลงเพราะต่างๆหรือว่าชอบคนที่เป็นเซเลบริตี idol อย่างเงี้ยค่ะ สามารถอธิบายในทางชีวะได้ไหมคะ
ได้คืออย่างนี้อย่างที่บอกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เราไม่เราจะต่างจากสัตว์อื่นคือเรามีความสามารถในการคิดได้เรามีวัฒนธรรมทำให้จะเรียกว่าสเปกตรัมของการเลือกเพศตรงข้ามเนี่ยเลือกคู่เนี่ยเราจะค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
มันจะมีฝั่งหนึ่งที่อย่างที่พูดเมื่อกี้คือฝั่งแบบแมนจัดๆเลยเนาะอย่างที่ว่าดูลักษณะรูปร่างภายนอกดูความเซ็กซี่ของร่างกาย
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งจะเลือกไปทางอีกฝั่งหนึ่งเลยอีกฝั่งหนึ่งก็คือลักษณะที่อาจจะไม่ต้องสนความแมนมาก
อืม
อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยก็บางครั้งก็จะเป็นผู้ชายดอกไม้ผู้ชายที่ดูค่อนข้างคล้ายผู้หญิงด้วยซ้ำไอดอลเกาหลีอะไรทั้งหลายแหละ
ค่ะ ใช่
แต่ว่า มันจะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คืออย่างนี้ ความรวยในมนุษย์โฮโมเซเปียนในสมัยยุคโบราณมันจะมีเรื่องของลำดับชั้นในเผ่าด้วยเขาเรียกเป็น social status
อืม ค่ะ
ทีนี้คนที่จะมี social status สูงในสังคมของโฮโมเซเปียนสังคมเผ่าเนี่ยไม่ใช่คนที่แข็งแรงและนิสัยเลวแต่เป็นคนที่มี เช่นนิสัยดีเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะรู้จักแบ่งปัน
อืม
แล้วก็ไว้ใจได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามนุษย์สมัยโบราณเนี่ยเราจะเจอปัญหาต่างๆในธรรมชาติมนุษย์เนี่ยจะแก้ปัญหาด้วยการคิด
ค่ะ
หาวิธีคิดใหม่ๆความครีเอทีฟใหม่ๆซึ่งตรงนี้ความครีเอทีฟเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการอยู่รอดเรื่องการส่งต่อพันธุกรรม
ค่ะ อืม
ดังนั้นลักษณะ trait หลายๆอย่างลักษณะหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับความครีเอทีฟก็เลยเป็นเสน่ห์ได้ เช่นเรื่องของอย่างที่ว่าคือเรื่องของบางคนเป็นคนที่ตลก
อืม
คุยเก่งเล่นมุกเก่งพวกนี้มันจะต้องมีความครีเอทีฟมีความทัน
ค่ะ
ถูกไหมเรื่องของศิลปินนักร้องต่างๆหรืออย่างเสียงอย่างนักร้องนี่ก็จะมีความสองอย่างก็คือเรื่องของการที่ครีเอทีฟในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
คือคนที่มีความสามารถ ก็ดึงดูด
ใช่ ก็จะดึงดูด
ก็คือบางคนหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการเลือกคู่เนี่ยไม่ได้ดูที่ภายนอกนะแต่ดูว่าคนคนนั้นน่ะเขามี passion อะไรเขาชอบอะไรเขาสนใจอะไร
ดูที่นิสัยใจคอดูที่อะไรต่างๆแต่มันก็กลับมาที่เรื่องเดิมก็คือว่าสุดท้ายก็กลับที่เรื่องของ
อา
social status ในเผ่าซึ่งก็คือสะท้อนความรวยความรวยก็สะท้อนกลับไปที่ความสามารถในการช่วยดูแลลูก
อืม ค่ะ
ช่วย provide ช่วยให้ทรัพยากรกับลูกแล้วก็กลับไปสู่ที่สุดท้ายเนี่ยก็คือการส่งต่อพันธุกรรมข้าม generation
อืม
กลับไปที่ทฤษฎีวิวัฒนาการ
โอ้โฮพอฟังเรื่องนี้แล้วแบบรู้สึกว่ามองการเลือกคู่ในแบบวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะคะจริงๆอะปายรู้สึกว่ามันพอพูดถึงความร่ำรวยมันไม่ได้แบบ relate กับวิทยาศาสตร์สักเท่าไรแต่พอวันนี้เรามาฟังก็เริ่มรู้สึกแบบเออจริงๆมันสัมพันธ์กันมากจริงๆ
ใช่ทีนี้พี่ขอเสริมนิดนึง คือพี่อยากให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้พี่เล่าเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่มีความหลากหลายถูกไหม
ค่ะ
คือก่อนที่พี่จะเข้าใจตรงนี้ก่อนที่จะเคยรู้จักพวกนี้เราเคยมองวัฒนธรรม ในประวัติศาสตร์เนี่ยว่ามันมีความหลากหลายมากอย่างเช่นทุกวันนี้อย่างคนเอเชียอาจจะชอบเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการใส่สะโพกของแต่ละวัฒนธรรมต่างๆการจีบเนาะเรื่องของชนเผ่าที่ใช้คอยาวที่ทำคอยาวหรืออย่างของจีนบางครั้งจะมีการมัดเท้าให้เป็นเท้าดอกบัวสมัยโบราณ
ค่ะ อืม
มัดเท้าให้เท้าเล็กๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงแต่ว่าลักษณะของมือเท้าเล็กก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งที่ผู้ชายชอบประเด็นของพี่คืออย่างนี้ประเด็นคือเมื่อเรามองเห็นวัฒนธรรมต่างๆมันมีความหลากหลายถ้าเราไม่เห็นจุดร่วมเราเห็นความต่างของมนุษย์
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจ ทฤษฎีวิวัฒนาการเข้าใจทางชีวะอย่างที่ว่าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าสุดท้ายความต่างที่ว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า variation on a theme ก็คือเป็นความหลากหลายแต่อยู่บนธีมเดียวกัน
อืม
คือมันแชร์ถ้าเราถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันย้อนกลับมาอย่างที่ว่าก็คือมันจะแคบเข้ามาแล้วกลับมาที่
จุดร่วม
อ๋อ บางอย่างที่เราแชร์ร่วมกันในฐานะที่เราเป็นโฮโมเซเปียน
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าสุดท้ายมนุษย์เนี่ย มันก็แค่เนี้ยนึกออกไหมมันก็มีบางอย่างที่ร่วมกันมาแล้วก็เราก็แชร์บรรพบุรุษร่วมกันมาในฐานะของโฮโมเซเปียนต่อให้ทุกวันนี้เราจะมองเห็นว่าเราเห็นความต่างที่มากมายเหลือเกินของมนุษย์ด้วยกัน
อืมสุดท้ายแล้วอะค่ะพอมันอธิบายได้ผ่านวิวัฒนาการอะอยากรู้ว่าความร่ำรวยเนี่ยมันสัมพันธ์กับความรักจริงๆไหมคะ
ตอบว่าสัมพันธ์ก็ได้อย่างนี้ละกันคืออย่างนี้ พี่อธิบายว่าคือเวลาเราคุยเรื่องต่างๆมันจะมีความเกี่ยวข้องกันค่อนข้างแนบแน่นถูกไหมมันจะมีคำอธิบายที่
อืม
ต่อกันไปโยงกันไปเรื่อยๆได้เห็นความต่อเนื่องทีนี้เวลาเราพูดถึงความรักเนี่ยมันขึ้นกับว่านิยามของเราคืออะไร
อืม
เอาแบบทั่วๆไปความรักมันคือความรู้สึกถูกไหมความรู้สึกเป็นเรื่องของอารมณ์ต่างๆนี่คำถามว่าอารมณ์เนี่ยมาจากไหนถ้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยความรู้สึกรักความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมันมาจากสมอง
ค่ะ
ถูกไหมสมองที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์
อืม ค่ะ
แต่เวลาเราพูดถึงความรวยบางคนจะมองว่า ชอบผู้ชายเพราะความรวยมันเหมือนเป็นเรื่องของการใช้ตรรกะไม่ได้ใช้ความรู้สึกไม่ได้ใช้อะไรต่างๆแต่ถ้าเรามองกลับไปที่สมองเนี่ยสมองส่วนคิดกับส่วนอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแยกกันขนาดนั้น
อืม
มันค่อนข้างทับซ้อนกันมากเลยซึ่งคำตอบก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยมันกลับไปที่ตรงนี้แหละก็คือความรักที่เราว่าอารมณ์กับการมองเรื่องผู้ชายที่ความรวยเนี่ยว่าเรามองเป็นความคิดเนี่ยจริงๆถ้ามองไปที่สมองเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่พี่ก็เลยตอบว่าเพราะฉะนั้นจะมองว่า ความรักเกี่ยวข้องกับการชอบผู้ชายรวยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันเนาะ
อย่างแนบแน่น
<chuckles> โอเคค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเนาะก็ไม่ใช่คนทุกคนที่จะเลือกคู่จากความร่ำรวยใช่ไหมคะ
เออใช่คืออย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยอันนี้ความเรื่องของการเลือกคู่มันเป็นสเปกตรัม
อืม
ในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันไปมันจะมีผลให้คนเลือกคู่ต่างกัน
อืม
พี่ยกตัวอย่างเล่นๆนะอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงผู้ชายที่มีลักษณะ ต่างกันสองขั้ว สมมุติว่าเป็นโลกสมมติโลกทุกวันนี้เกิดมีไวรัสระบาดแล้วเกิดซอมบี้ระบาดเหมือนใน Walking Dead อะไรทั้งหลายแหละ เสน่ห์ของผู้ชายดอกไม้อาจจะน้อยลง พี่เดาว่านะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันจะมีเรื่องของอันตรายเข้ามามากมีเรื่องของการอยู่รอดมีเรื่องของการต่างๆผู้ชายที่มีลักษณะความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจ
อืม
ร่างกายแข็งแกร่งบึกบึนก็จะดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นแต่ในโลกสังคมที่มีความสงบสุขผู้หญิงสามารถดูแลตัวเองได้ในสังคมที่มีสวัสดิการที่คอยช่วยเหลือเมื่อเรา
อืม
ตกระกำลำบากต่างๆพวกนี้
อืม
มันจะทำให้ความจำเป็นที่จะไปพึ่งผู้ชายแมนๆแบบผู้ชายที่เขาเรียกอะไรผู้ชายแท้อะไรประมาณนี้ที่ทุกวันนี้น้อยลงถูกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผู้ชายที่มีลักษณะของการที่มีความอ่อนหวานมีจิตใจที่ดีผู้ชายดอกไม้มีความเห็นอกเห็นใจเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากขึ้น
อาโอเค
อันนี้ก็จะให้เห็นเฉยๆว่า ธรรมชาติมันทำงานคู่กับวัฒนธรรม
อืม
จะเข้าใจมนุษย์เนี่ยเราต้องเข้าใจ ควบคู่กันไป
โอ้โฮฟังแล้วไปอยากฟังต่อเลยค่ะพี่หมอเอ้วแต่ว่าเวลาดันหมดเสียก่อนค่ะถ้าจะคุยเรื่องนี้ต่อเราสามารถคุยกันในมุมไหนได้บ้างเหรอคะ
ก็จริงๆมันมีประเด็นหนึ่งที่พี่ list ไปให้ทีมดูนะแล้วเขาก็บอกครับพี่รู้สึกว่ามันต่อเนื่องกันแล้วเขาก็สนใจก็คือคำถามว่าทำไมมนุษย์เนี่ยถึงไม่มีฤดูผสมพันธุ์หรือไม่มีภาวะติดสัดเหมือนที่พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ
ทำไมมนุษย์ถึงไม่มีฤดูผสมพันธุ์ ฟังแล้วแอบเขินๆมากเลยค่ะแต่ว่าภายใต้ความเขินนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ปายเองก็ตั้งคำถามมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบเราเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยแต่ทำไมเอ๊ะสัตว์ถึงชอบผสมพันธุ์เดือนนี้นะแต่ว่าทำไมเราถึงไม่มีอะไรเงี้ยน่าสนใจมากเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคะรายการ Human-ศาสตร์ผ่านช่องทาง The Standard Podcast ทุกช่องทางและ Podcast Player ในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะวันนี้พวกเราสองคนขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.